สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมารีวิวโรเบิร์ตกันเนาะร่างสงครามเลือดพันปี
貴様を倒す。
ร่างนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นสังกัดควินซี่แล้วก็สตาร์ลิเตอร์เนาะโดยร่างนี้เขาเป็นสังหารอารันคาลิงก์ของเขาเนี่ยดีมากๆเลยเพราะว่าให้ในเรื่องของเพิ่ม damage การโจมตีปกติ 35%เนาะมันก็สูงสุดในเกมนะตอนนี้ด้วย แล้วก็ตัวคัมภีร์เนาะคัมภีร์เนี่ยเขาเป็นสายตีปกติก็ใส่เป็น ATK เนาะในช่องที่ 1 ช่องที่2เนี่ยก็ใส่เป็น Critical ช่องที่ 3 จะเป็นเลือดหรือพลังป้องกันก็ได้แล้วแต่ชอบ ส่วนช่องสุดท้ายก็แนะนำว่ารีเป็น ATK ก็จะดีที่สุดเนาะในส่วนของการโจมตีของเขาเนี่ยเขาไม่มีสถานะผิดปกติใดๆเนาะแต่ว่าใน skill 2เขาจะมีเรื่องของ buff อยู่เนาะ แล้วก็ตัวเขาเนี่ยจะมีเกจเนาะที่ว่าฆ่ามอนครบ 30 ตัวเขาจะได้ในเรื่องของทีมปาร์ตี้เพิ่ม damage skill ให้ 20% แล้วก็ passive เนี่ยจะมีเพิ่มจำนวนหลบฉุกเฉินให้ 2 ครั้งตีทะลุการ์ดได้ มีโอกาสหลบหลีกจากมอนที่เป็นอารันคาได้ 50%ก็ 50-50 มอนอาจจะตีโดนหรือไม่โดนก็ได้เนาะ แล้วก็ใน RB เนี่ยจะมีเพิ่ม damage การโจมตีปกติ 85%อันนี้ก็รวมลิงก์เข้าไปด้วยเนาะ แล้วก็กันไฟ 100%ในการเอาเขาไปตีกิวเนี่ยเขาจะมีฮิตของการโจมตีปกติบวก 2 แต่ถ้าไม่ได้เอาไปตีกิวก็จะเหลือบวก 1 มีเพิ่มขอบเขตของการโจมตีปกติ 20%แล้วก็ RB ตีกิวอีกเหมือนกันเนาะก็เป็นเพิ่ม damage การโจมตีสีฟ้าเนี่ย 30%ในการตีกิวแต่ถ้าไม่ได้ตีกิวจะเหลือ 10%แล้วก็มีในเรื่องของทีมปาร์ตี้ที่เป็นตัวละครสีเขียวเนี่ยเขาจะมีเพิ่ม damage การโจมตีปกติให้ด้วย 20%เนาะ แล้วก็ buff ของเขาเนี่ยจะ buff ได้นานเนาะมีในเรื่องของยืดเวลาท่าเสริมพลังก็ buff ได้นานยิ่งขึ้น แล้วก็มี super armor แล้วก็ buff ของเขาเนี่ยเป็น super buff ด้วย แล้วก็อันสุดท้ายก็เป็น RB ตีกิวอีกเหมือนกันเนาะถ้าเอาไปตีกิวเขาจะได้คุณสมบัติผู้สังหารเนี่ย 50%แต่ถ้าไม่ได้ตีกิวจะได้ไป 30%ในส่วนของเครื่องประดับเนาะก็ถ้าเกิดเราเอามาลง PVE ธรรมดาอะไรเงี้ยเราก็อาจจะใส่เป็นพวกลูกบอลตีมุดดินก็ได้เนาะเผื่อแบบเจอมอนที่มันมุดดินแล้วเราอาจจะแบบเอาไว้ auto หรืออะไรเงี้ยก็ดีเหมือนกัน ถ้ามีกระต่ายทองก็ใส่กระต่ายทองเนาะ หรือจะใส่เป็นหมาทองที่เป็นดาวแดงก็ได้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันได้ในเรื่องของ ATK กับเลือด 30%ก็ดีอยู่ แล้วก็ ถ้าเกิด เป็นของเหยื่อล่อฮัลโลเนาะเหยื่อล่อฮัลโลก็ใส่ได้ หรือจะใส่เป็นกระต่ายธรรมดาเนาะไม่มีกระต่ายทองก็กระต่ายธรรมดา หรือว่าของควินซี่เนาะที่เป็น เหมือนเขาเรียกอะไรนะเป็น กล่องที่เพิ่ม damage การโจมตีปกติเนาะอันนี้เราไม่ได้ up ไว้เนาะมีหรือเปล่า เหมือนจะไม่มี หรือจะเป็นของควินซี่อันนี้เนาะก็คือใส่ตรงสีเนาะนี้เราไม่ได้ทำสีเขียวไว้เราแต่ว่ามันคืออันเนี้ยเนาะที่เป็น เขาเรียกเหมือนกระปุกหรืออะไรของควินซี่โดยอันนี้เราใส่เครื่องประดับเป็นลูกบอลตีมุดดินแล้วก็กระต่ายปกติ แล้วก็เป็นเหยื่อล่อฮัลโลไป ในส่วนของลิงก์เนี่ยก็เน้นไปที่เพิ่ม damage โจมตีปกติไปเลยเนาะ ส่วนเรื่องของลดความเสียหายจะใส่หรือไม่ใส่ก็ ถ้าเกิดมันก็แล้วแต่เนาะว่าสถานการณ์เราจะเอาไปลงแบบไหน ถ้าเราเน้น auto ใน PVE เราก็อาจจะใส่แบบมีลดความเสียหายเข้าไปด้วยก็ได้ เผื่อเขาโดนตีถึงเขาจะเป็นตัวตีไกลก็ตามเนาะ แต่ว่าถ้าลงแบบตีกิวอะไรเงี้ยก็แนะนำว่าเป็นพวกแบบเพิ่ม damage โจมตีปกติไปเลย หรือแบบมีเลือดเต็มลด cooldown อะไรเงี้ยก็จะดี เพราะว่าตัวเขามันมีเรื่องของ buff อยู่เนาะ เดี๋ยวอันนี้เราใส่แค่เรื่องของตีเพิ่ม damage ตีปกติอย่างเดียวก็แล้วกัน เราจะใส่ตีปกติเนาะสัก30 25อะไรเงี้ยก็ใส่เท่าที่มีไป เดี๋ยวเราไปลงน้ำหอมใหญ่กัน เรามาลงน้ำหอมใหญ่กันเนาะก็เราใส่ตัวเพิ่มดอกเข้าไปหน่อยแล้วก็ไม่เอาเพื่อนไป ลองดู
貴様を倒す。
เดี๋ยวเราฆ่ามอน อุ๊ยจะตายก็ไม่ได้ ก็นี้เขาไม่ได้เป็นผู้สังหารเนาะ เพราะว่าเขาเป็นสังหาร อลันคานี่มันฮอลโล ถือว่าก็แรงอยู่เนาะยิงประมาณ 1-2 ทีก็มอนก็ตาย โอเค เรามาดูการโจมตีปกติของเขาเนาะ ก็ค่อนข้างมีความกว้างประมาณหนึ่งเลยเนาะความไกลก็ถือว่าไกล ไกลพอสมควร แล้วก็ความไวในการปล่อยเนาะจังหวะ 1 2 3 4เนี่ยก็ถือว่าเร็วอยู่ skill 1 skill 1เขาเนี่ยจะเป็นแบบไกลเนาะไม่กว้างมากแต่ว่าเน้นความไกล ส่วน skill 2 skill 2ก็จะคล้ายๆกับ skill 1เนาะดูค่อนข้างไปทางไกล แต่ว่าดูแคบกว่าหน่อยๆ แล้วก็ skill 3ทางจ่อ แต่โดยรวม skill ก็ไม่ได้ต้องสนใจมากเนาะเพราะว่าตัวเขาเนี่ยเน้นตีปกติอยู่แล้ว skill เนี่ยอย่างมากก็ skill 2ที่ใช้เนาะ ในการเอาไปลงแบบ ตีกิลเนี่ย ก็ไม่ได้แย่เนาะเพราะว่า skill 1เขามันไม่ใช่ skill ผลักอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหา อันนี้ลอง auto หน่อย ก็ยิงได้ไกลอยู่เนาะเพราะว่าอันนี้เรายังไม่ค่อยเห็นมอนแต่เขาก็ยิงแหละ เนี่ย ถือว่าระยะใช้ได้ ก็ค่อนข้างเรียกได้ว่า ตีปกติเขาค่อนข้างเร็วด้วยเนาะความเร็วในการตีถือว่าดีอยู่ ก็ auto ได้เนาะชิวๆ เพราะเนี่ยมันตีค่อนข้างไกลนะยังไม่ค่อยมอนยังไม่เข้าจอเลยอะเขาปล่อย skill ตีปกติอะไรเงี้ยไปละ แต่แค่ว่าจะตายหรือเปล่า เป็นเองดีกว่า ถ้าเจอมอนที่มันพ่นสถานะเยอะๆแบบนี้ก็อาจจะอันตรายสักหน่อย มอนดันเกิดตรงที่ยืนพอดี
無駄だ。
ก็ตีปกติเอ้ย ตีปกติก็ ประมาณ 1-2 ทีเนาะ ก็มอนก็ตาย คือมอนเนี่ยก็ถึกอยู่นะแต่เราจะตายก่อนไหม คือมอนน่ะมันก็ถึกอยู่เพราะว่ามันมีโล่เนาะเขาตีทะลุโล่ไม่ได้ แล้วเขาก็ไม่มีสถานะด้วยเนาะ แล้วก็อันนี้เนี่ยคัมภีร์เราไม่ได้อัพเนาะเราอัพแค่น้ำหอม10 10 10ก็ถือว่า แรงเนาะความแรงโดยปกติที่แบบ ยิงธรรมดาเนี่ย แรงมาก เดี๋ยวเรามาดูไม้ตายเขากัน ไม่แรงเนาะใส่กระต่ายมา
皆さん、グリマニエル。
ก็ไม่ได้มีความแรงอะไรเนาะสำหรับติด
無駄だ。
แต่ว่าเขาแรง จากการยิงดีปกติเนาะ
グッドインディード。
เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเปรียบเทียบกัน สำหรับเปรียบเทียบเนี่ยเราจะมาดูในส่วนของที่เป็นสังหารอลันคาตีสีฟ้าเนาะหรือตีระยะไกล เพราะว่าเขาเนี่ยมีอาบิตีกิวอยู่เนาะเราก็เลยจะมาดูในการเอาไปตีกิวเป็นหลักสำหรับการตีกิวเนี่ยโรเบิร์ตเนี่ยเรียกได้ว่าแรงที่สุดเนาะในบรรดาตัว sup เพราะว่าอาบิตีกิวเนี่ยเขาได้มา3อย่างแล้วก็ตัวของเขามีในเรื่องของ super buff ด้วย ก็ถือว่าแรงมากๆ แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยสามารถ buff ให้กับตัวข้างๆอีกหนึ่งตัวละครที่เราจะเอามาใช้ได้อย่างเช่นนอยโทล่าหรือไอเซนเนาะเพราะว่าเขามีอาบิที่บอกว่าเป็นทีมปาร์ตี้ที่เป็นสีเขียวเนี่ยเขาจะเพิ่ม damage โจมตีปกติให้ด้วย 20% เลยเป็นข้อดีของเขาเนาะในการที่เอามาใช้คู่กับนอยโทล่าหรือว่าไอเซน ก็เลยเรียกได้ว่าดีมากๆ ก็เรียกได้ว่าเขาอ่ะเป็นตัวที่เอามาแบบเล่นคู่กับนอยโทล่าหรือไอเซนอะไรเงี้ยดีมากๆ แต่ว่าต่อให้ไม่ได้คู่กับ2ตัวนี้ก็ยังดีอยู่เหมือนเดิมเนาะเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยแรงอยู่แล้วเขาแค่ช่วยเสริม damage ให้กับเพื่อนข้างๆเขาได้ด้วย แล้วก็ตัวเขาเองก็เสริม damage ให้กับตัว main เราได้อยู่เหมือนกัน ก็คือ ค่ามอนเนี่ยครบ30ตัวเขาจะเพิ่ม damage skill ให้ด้วย แต่ มอน30ตัวสำหรับการตีกิวเนี่ยมันถือว่าไม่ได้ดีเท่าไหร่ เพราะว่ามอนมันกว่าจะครบ30เนี่ยมันก็น่าจะประมาณ wave 3 wave 4แล้วอ่ะมันก็ไม่ค่อยดีมาก แต่ว่าก็ถือว่าก็ช่วย damage ได้ประมาณนึงเนาะ ก็เรียกได้ว่าเป็นตัว sup ที่ดีมากๆเนาะสำหรับโรเบิร์ตในการเอาไปตีกิวอนันคาไกลเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโบนัสกันเนาะว่าเราอัพ20 20แล้วเราเลือกโบนัสอะไรให้เขาบ้างดี สำหรับโรเบิร์ตเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นตัวสายตีปกติเนาะหลักๆก็อาจจะมี ATK Critical เลือกได้ แล้วก็เรื่องเลือดเต็มก็พอเลือกได้เหมือนกันเพราะว่าเขาเป็นตัวตีไกลเนาะ ก็เลยทำให้โอกาสที่เขาจะเลือดเต็มก็พอมีแล้วก็ถ้าเกิดเราใช้คู่กับไอเซนหรือตัวละครที่ให้โล่เนี่ยก็เลือดเต็มเนี่ยก็น่าจะพอได้ใช้อยู่ประมาณนึงเนาะ หรือเราจะใส่เป็นในเรื่องของ เฉียดตายเนี่ยอาจจะใส่ได้แต่ว่าไม่ได้ดีเนาะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเราใช้ตัว main เป็นใครเราก็อาจจะเลือกสถานะตามนั้นว่าแบบติดสถานะนี้เพิ่ม damage ทั้งหมด 20% หรืออะไรเงี้ยเนาะก็ขึ้นอยู่กับอาจจะตัว main ที่เราใช้ แต่ถ้าเราไม่เน้นว่าตัว main เราใช้ใครอะไรเงี้ยเรามองว่าใส่เป็นแบบ ATK หรือ Critical ไปเลยก็ได้ แต่เดี๋ยวอันเนี้ยเนี่ยสำหรับตัวของโรเบิร์ตเนี่ยเราว่าเราจะใส่เป็น ATK ไปเลยเนาะเพราะว่าลิงก์เขาเนี่ยดีด้วย ก็เลยจะใส่อัดค่า ATK เข้าไปเพื่อแบบเอาไปใช้ในการลิงก์ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นหนึ่งอันที่เราจะเลือกคือ ATK ส่วนอีกอันนึงเนี่ยจะเลือกเลือดเต็มหรือเป็น Critical ก็ได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้อยากแบบว่ามานั่งแก้ทีหลังเราต้องมาเปลี่ยนทีหลังว่าแบบพอเรามีคัมภีร์มากกว่าหนึ่งแล้วเนี่ย Critical มันอาจจะไม่ค่อยจำเป็น เราก็ต้องมาเปลี่ยนอะไรเงี้ย ถ้าจะไม่อยากแบบเปลืองของในการเปลี่ยนก็อาจจะเลือกเลือดเต็มไว้เลยก็ได้ หรือว่า อาจจะเลือกเป็นตัวละครตีติดสถานะอะไรเงี้ยเพิ่ม damage ก็ได้ แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยคิดว่าไอ้เรื่องติดสถานะเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีมาก เพราะว่ามันค่อนข้าง fix ตัวละครอยู่เหมือนกันว่า ตัว main ที่เราใช้เนี่ยมันก็ต้องเป็นสถานะนี้ไม่งั้นเราต้องมาเปลี่ยนของโรเบิร์ตด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เลือดเต็มมันก็เลยอาจจะแบบตอบโจทย์กว่า เพราะว่าเราสามารถ ใช้ตัว main ใครก็ได้ อันนี้เราก็เลยจะเลือกเลือดเต็มเนาะแล้วก็ ATK ไว้ จะเลือก Critical ก็ได้เหมือนกันเนาะอย่างที่บอก ถ้าคิดว่าเลือดเต็มอาจจะดูไม่ได้ใช้ก็เลือกเป็น ATK Critical ก็ได้ถ้ามีคัมภีร์เดียวอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็คัมภีร์เดี๋ยวเราอัพไปเลยเนาะเป็น10 10เป็น10ไปเลยเพราะว่าได้ใช้อยู่แล้ว ก็เพิ่งได้มาเนาะ แต่ว่า week ที่ตีอลันคาก็เพิ่งผ่านไป ก็เลยยังไม่ได้ลองใช้เขาเหมือนกันเนาะแต่ว่าเขาก็แรงมากๆอยู่แล้วเนาะด้วยความที่ได้ ability skill มา แล้วก็ตัวเขาเองก็ การออก skill การออกการโจมตีปกติอะไรเงี้ยก็ไว แล้วก็มี buff ด้วยก็ถือว่าดีมากๆ ถ้ามีโล่ด้วยก็จะยิ่งดี แต่ว่าก็ไม่ได้มีเนาะมีแค่ buff หนึ่งแล้วก็เป็น super buff มาก็ถือว่าดีพอแหละ ก็เป็นตัวที่แรงเนาะ เมื่อกี้เอาไปลงน้ำหอมใหญ่ก็ คือเขาไม่ได้มีเรื่องสถานะผิดปกติอะไรอยู่แล้ว เขาก็ยังยิงแค่ ทีสองทีก็มอนก็ตายแหละ ก็ถือว่าแรงมากๆตัวหนึ่ง ก็เป็นตัว sup ที่ดีเนาะในการเอาไปใช้สำหรับ week อลันคาระยะไกลสำหรับโรเบิร์ตก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์เนาะพูดคุยกันเข้ามาได้วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละ bye